เกาะซุ่มขนาดนี้ครับถึงว่าไม่ค่อยมีใครเห็นครับ เนี่ยครับ ซุ่มอยู่ในที่รกๆอย่างนี้เลยครับ ตัวก็ไม่ค่อยจะออกครับตัวออกน้อยมากครับ ผมตามสุ่มๆมาเจอเนี่ยครับไปครับเดี๋ยวจัดการกันครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับกำลังสวยครับ จัดกันครับ กำลังเต็มครับ ขอครับ รังนี้ต้องขอนะครับอย่าดราม่ากันนะครับ บัง อาจจะบังบ้างนะครับ รังสวยๆครับอ่อนๆเลย น้ำสวยๆเลยครับเนี่ยครับ ไปครับไปหาที่อื่นกันต่อครับพอได้กินครับไปครับ โอ้โห มุดมาแทบจะชนรังผึ้งเลยครับนู่นครับตัวออกให้หลุยเลยครับนู่นครับ โอ้โหตัวออกเพียบเลยครับ รังที่สองครับ เจอแล้วครับมุดมาเจอครับไปครับเดี๋ยวจัดกันครับ จะซุ่มอยู่จนแก่แล้วมั้งเนี่ยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับจุดครบครับครบดับครับ มาซุ่มอยู่แต่เมื่อไรไม่รู้ครับมาอยู่จนแก่ครับ เนี่ยครับ น้ำหวานก็พอได้ครับไปครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกันครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับไปครับจัดกันครับ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับรังที่สองครับ รังนี่ผมต้องขอนะครับมันเอาไปขายเพื่อเติมน้ำมันรถและเป็นค่าแรงได้ครับ เป็นค่าน้ำมันครับไปครับหาที่อื่นกันต่อครับ